คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนซิม AIS แบบเติมเงินให้เป็นแบบรายเดือนนะครับ ซึ่งสามารถทำด้วยตัวเองง่ายๆผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง AIS นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ AIS แล้วนะครับ ให้มาแตะที่คำว่าเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปที่ช่องนี้นะครับ หลังจากที่กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือลงไปแล้วนะครับ ให้แตะไปที่คำว่ารับรหัสผ่าน นำหมายเลขรหัส4หลักที่เราได้รับทาง SMS นะครับ มากรอกที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แตะคำว่าต่อไป ต่อมานะครับ ให้เราทำการเลือกแพ็กเกจรายเดือนนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นแพ็กเกจ399 นะครับ แตะไปที่คำว่าเลือกนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ จะเป็นรายละเอียดการขอเปลี่ยนนะครับ จากระบบเติมเงินเป็นระบบรายเดือนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นโปรที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ให้เรามากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วให้มาแตะที่คำว่าข้าพเจ้ายืนยันว่าได้ตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็มาแตะที่คำว่าส่งข้อมูล ระบบแจ้งว่ากำลังดำเนินการนะครับ เปลี่ยนหมายเลขของคุณให้เป็นระบบ AIS รายเดือน โปรดกรุณารอรับ SMS แจ้งผลการเปลี่ยนระบบนะครับ กดปิดไปนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีนะครับ ให้เราไปเช็ค SMS ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ จะมีข้อความเด้งเข้ามายืนยันว่าเราได้ทำการเปลี่ยนระบบเติมเงินให้เป็นแบบรายเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ และซิมการ์ดของเราก็จะกลายเป็นระบบรายเดือนทันทีเลยนะครับ ส่วนรอบการชำระบิลนะครับ เราสามารถเช็คผ่านทางแอปพลิเคชัน My AIS ได้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนระบบเติมเงินให้เป็นแบบรายเดือนของ AIS ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนท่านใดมีข้อสอบถามนะครับ พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง SEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ